สิ่งแรกที่นึกถึงนะคะ ถ้าพูดถึงโดราเอมอนก็คือจมูกแดงๆของโดราเอมอนเองค่ะ คือมันเด่นมากไงแล้วก็แบบว่ารูปร่างที่น่ารักของโดราเอมอนอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของแบบความสัมพันธ์ที่น่ารักระหว่างโดราเอมอนแล้วก็โนบิตะ ถ้าเลือกได้นะคะโบอยากเป็นโนบิตะค่ะ ชื่นชอบโนบิตะเป็นพิเศษ เพราะว่าโนบิตะเนี่ยเป็นตัวการ์ตูนที่มันเป็นความจริงของชีวิตคนทุกคนนะ คือในคนเราทุกคนเนี่ยมันจะมีความอ่อนแอ ความเป็น loser แบบขี้แพ้อยู่ในตัว ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้แสดงออกมาให้คนเห็น แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยว่าจริงๆเนี่ยคนที่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จต่างๆเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมุมมองความคิดปรับปรุงตัวเองขึ้นมา มีเพื่อนรอบข้างที่ดี มีครอบครัวที่ดีเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกมาเป็นโนบิตะที่น่ารักแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ โห เยอะมากเลยนะคะ ถ้าเป็นมองมุมมองถึงแบบว่าดราม่านิดนึงก็จะเป็นเรื่องของความรัก ความผูกพันระหว่างที่เกิดขึ้นกับเพื่อนนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็มันจะมีคติสอนใจที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องเนี่ยมากมายเลยค่ะ รวมถึงนะที่โบชอบอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการคิดการไกลของคนแต่ง ก็คือเขามองได้ยังไงว่าเอ๊ะในอนาคตโลกข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าโดเรมอนก็ สี่สิบห้า ปีแล้วเนาะ จะมีหุ่นยนต์เกิดขึ้น จะมีวิวัฒนาการต่างๆ ที่มันเฮ้ยในปัจจุบันเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นจริง